ฮึส ฮึสฮึส เรเข้ามาจ้าเรเข้ามา ชุดแบบน้องลิซ่าเป๊ะปังอลังการเป๊ะเวอร์ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันเจ้าของร้านลิซ่าบีบี เชิญเลยนะคะให้เช่าชุดบริการดูสิคะชุดแดนเซอร์เหมือนเปียบเลยสีขาวอุ๊ยจะว่าไปไม่ใช่ใส่เต้นได้อย่างเดียวนะคะเนี่ยกันฝนได้ด้วยค่ะแหมเหมาะมากๆเลยช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกแต่ก็อยากจะให้ไปตกในพื้นที่ที่ต้องการน้ำบ้างนะคะอย่างที่นี่เลยค่ะนครราชสีมาอยู่ในช่วงวิกฤตเลยนะคะเหลือน้ำต้นทุนผลิตน้ำประปาทั้งจังหวัดเนี่ยเพียง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่เขื่อนลำแซะหนึ่งในสี่เขื่อนหลักของจังหวัดค่ะตอนนี้แทบไม่มีน้ำไหลลงไปเหนือเขื่อนเลยอะตอนนี้มีน้ำประมาณ เก้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรจากความจุทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งก็ถือว่าเป็นปริมาณน้ำที่ต่ำกว่าเกณฑ์ปกตินะคะเนื่องจากที่ผ่านมาแทบไม่มีน้ำฝนเพียงพอที่จะทำให้น้ำนั้นไหลลงสู่เขื่อนได้มากนักค่ะฝนที่ตกส่วนใหญ่ก็ไปตกอยู่นอกพื้นที่รับน้ำและที่น่าเป็นห่วงก็คือต้องรอลุ้นค่ะว่าหลังจากนี้จะมีฝนตกเพื่อให้ทางเขื่อนนั้นพอที่จะกักเก็บน้ำไว้บริหารจัดการในปีหน้าได้อย่างเพียงพอหรือเปล่านะคะ โอ้ยแล้วไหนดูสิเนี่ยพรุ่งนี้ฝนมันจะไปตกที่ไหนได้บ้างคะเนี่ยไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ภาคเหนือฝนตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะตกหนักได้ที่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่พิษณุโลกเพชรบูรณ์และตากค่ะภาคอีสานฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ต้องระวังฝนตกหนักที่หนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬอุดรธานีสกลนครและนครพนมภาคกลางฝนตกได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่นครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามและนครปฐมภาคตะวันออกฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะตกได้เกือบทุกจังหวัดทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรภาคใต้ฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะตกได้ที่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลายะลานราธิวาสกระบี่ตรังและสตูลทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ระวังฝนตกกันด้วยนะคะเอามาจ้าจะใส่ไปเต้น หรือว่าใส่ไปถ่ายรูปเก๋ๆก็ได้นะคะมีทุกแบบไม่ใช่แค่แบบนี้นะนุ่นๆๆๆชุดที่มีเป็นยังไงนะเป็นดาวตรงหน้าอกเห็นไหมก็มี โอ้ยรู้สึกได้กลิ่นความเป๊ะปังอลังการยังไงก็ไม่รู้อะค่ะสงสัยจะรวยเวอร์แล้วแหละเราขอตัวไปขายของก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ ขอเชิญเลยนะคะชุดแบบนี้มีเยอะมากๆเลย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ